อืม อืม ว้าว ว้าวดีดีดี ผักจ้าผัก ดีดีดี เด็กดีก็ต้องกินผัก วิตามินในผักมากมี จะแข็งแรงดีหนูต้องกินผัก กะหล่ำดอกหัวหอมกะหล่ำปีผักกาดผักชีผักบุ้งสลัด แครอทกรอบหวานดีผักโขมก็ดี ดูป๊อปอายสิดูดีดีกินแล้วหมัดหนัก วิตามินและธาตุของดีทั้ง เอ บี ซี มีมากมายแคลเซียมทะเลชั้นดีกินดีๆหนูจะโตไวๆ ผักจ้าผัก ดีดีดี เด็กดีก็ต้องกินผัก วิตามินและธาตุของดีทั้ง เอ บี ซี มีมากมายแคลเซียมทะเลชั้นดีกินดีๆหนูจะโตไวๆ ผักจ้าผัก ดีดีดี เด็กดีก็ต้องกินผัก ดีดีดี ผักจ้าผัก แต่ลุงไก่ฟันไม่ค่อยมีแต่ก็ยังดูดีเพราะลุงไก่ยังกินผักแย่